ค่ะ
Love ค่ะ
มาชีวิต
อ่ะ
ดีๆของกระแต
ชีวิตที่น่าอิจฉา
ไปแล้วไป
ไป
ไปนะ
เอาไหนก่อน
เอาเรื่องเตียง
อ่าอ่า
เขิน
ได้ไหมล่าสุด เอาเรื่องอะไร
หา
เอา
ซีรีส์นิดนึง
อ่
เอาอ่ะ
ไม่สู้หน้าเขาเลย
า
เรื่องบนเตียงเหรอ
เมื่อกี้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าใจร้อน
อ๋ออ๋อโอเค
ไม่กล้าสู้หน้าเขาเลยเมื่อกี้ไม่กล้าสู้ตาเขาเลย
เขินเอาจริงชอบเป็นคนชอบผู้หญิงสวยไงค
เออ
เออ
ะจริงๆนะคือแต่เป็นคนที่ ไม่ไม่ไม่ได้เข้าหาใครง่ายๆแต่ว่าถ้าชอบใครก็จะเขิน
อ่า
เออ
เออนิสัยเป็นแบบนั้นแล้วก็แล้วก็จริงๆโชคดีที่แบบเราคุยกับโยเกิร์ตมาก่อนหน้าอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาทำแบรนด์เสื้อผ้าแล้วเราก็มีแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็ barter กันคุยกันตลอดค่ะ
อืมแล้วเขาก็สวยแรงมากด้วย
อืมสวยมากอยากหยิกอะไรอย่างเงี้ย
มันเขินยังไงบ้างตอนยืนคู่เขาอ่ะ
เออ
เขากอดเขา
ไม่ <laughs> เขาสู้มากเลยอ่ะแต่แต่เราก็อยากสู้กลับนะเราเราเราเชิงอยู่เราเชิงอยู่
เขากอดเขาจับอย่างเงี้ย เออ เออก็คือดูเชิงเขาอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่จริงฉากก็เขินแหละเอาจริงๆเขาเป็นคนสวยมากค่ะ
แล้วถึงเวลาเข้าฉากมันจะสู้ได้ไหมอ่ะเออ
จะเล่นกันได้ไหมอ่ะ
ก็ถึง
ดูแล้วเสียทรงอ่ะ
พี่พี่ปอนบอกรู้เลยแบบคือถ้าเราเขินแสดงว่าเราชอบเขาอ่ะ
เออ
ใช่ไหมถ้าเราแบบไม่ได้ชอบใครเราจะไปเขินทำไม
เออ
แต่นี่คือแอบแอบชอบเขา <laughs> เขาเป็นผู้หญิงสตรองที่อ่าคล้ายๆกันเป็นผู้หญิงที่มีความสู้เหมือนแต่แล้วก็รู้สึกปลื้ม
นี่ เออ แล้วซีรีส์พี่ปอนอ่ะ
อืม
love scene ฉ่ำเลยนะแต่
สู้ใช่ไหม
สู้เปล่า
สู้ไหมคะ ซ้อมปากแป๊บ
ว้า ทาลิปเหรอทาลิปแล้วจูบเลย
ใช่ต้องต้องหาลิปที่จูบไม่หลุดแล้วล่ะ
เออ
อ่า
ลิปของใครนะ
ซึ่งเราก็มีอยู่นะ
เคที่ Address Cosmetics อุ้ยขอบคุณมากที่โยนค่ะ
<laughs> เออ
กลัวมันจะ spark ไหมคะในกองถ่ายอย่างเงี้ยคุณ
เออ
โอ้โห เอาจริงๆต้องต้องรอดูค่ะแต่แต่สิ่งแรกที่เรารู้สึกเลยอ่ะเราไม่ได้มาเพื่อแข่งกันหรือสู้กันค่ะ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเรามาเพื่อ อ่ามาร่วมกันทำสิ่งดีๆแล้วก็ได้หาอะไรใหม่ๆแล้วรู้สึกอ่าเคมีได้กันตั้งแต่ได้กัน
ได้
เคมีได้กัน
ได้กัน
เคมี
ได้กัน
ตรงกัน
ลงตัว
ลงตัวเลย
เคมี
เออ
เคมีรู้สึกลงตัวค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความไฟท์กับชีวิตมาค่อนข้างเยอะเราสามสิบบวกกันทั้งคู่เชื่อว่าแบบอ่าเขาเรียกว่า
เออ มีประสบการณ์ชีวิต
girl อะไรนะ
ก็ love
Girl love girl love
เข้าวงการใหม่ค่ะฝากด้วยนะคะไม่รู้เขาเรียกอะไรโอเค
เออ
girl love ระดับแบบสาวอายุสามสิบ up เนี่ยมันจะแซ่บน่าดูบอกเลย
เออ
เราจะไม่มากุ๊กกิ๊กเด็กน้อย
คิดว่าชื่อด้อมของเราควรจะเป็นอะไรคะ
เออ
ด้อมโอ้โหยังไม่ได้คิดเลยตายแล้ว
<laughs>
ค่ะก็ดีใจน้องๆที่แบบว่าติดตามเขาก็มาแบบดีใจกับแต่บอกแม่ต้องตั้งด้อมแล้วนะหนูเลยบอกโอ้โหด้อมอะไรอะยังยังไม่รู้เลยก่อนแต่ตื่นเต้นนะคะต้องต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่
อ่า อืมเรายังใหม่เนาะ อืม
ได้ได้รู้ว่าตัวเองจะได้มีโอกาสเล่นซีรีส์ที่เป็น Girl Love ด้วยแล้วก็โอ้โห
Girl love
Be On Cloud ทำแต่ตื่นเต้นตลอดเวลาจริงๆเป็นคนที่มีโปรเจกต์ในหัวเยอะอยู่แล้วเป็นคนที่ทำทำงานได้ตลอดเวลาอยู่แล้วพอมาอยู่กับพี่ปอนคือฮะฮะฮะเต็มไปหมดเลยค่ะแต่แต่ก็รู้สึกว่าอ่ะลุยสนุกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
การันตีความนัวหน่อยครับ
ค่ะ
การันตีความนัวค่ะ
คิดว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอน คือแต่เป็นคนที่เปิดรับทุกโอกาสอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอโอกาสมาถึงก็จะพยายามพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเชื่อว่าสนุกแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่เราย้ายมาอยู่เรือนคราวก็คือ
บ้าน
ค่ะ
แบบว่าโอ้โหเป็นไงบ้างกับกับบ้านหลังนี้
โอ้เป็นเป็นน้ำพักน้ำแรงเนาะก็พูดตลอดว่าเราค่อยๆทำค่อยๆค่อยๆปลูกค่อยๆสร้างมา
อืม
จริงๆเราหว่านผลมาตั้งแต่เด็กน้อยสามสิบปี ปีนี้สามสิบเจ็ดแล้วก็เป็นรางวัลชีวิตค่ะ
เอออืม
ก็ให้ให้ตัวเองค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมองถึงความตั้งใจแล้วก็เอ่อเอาทุกอย่างที่แต่โพสต์เป็น inspire เพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยจากคนที่แบบติดลบมีวันนี้ได้เพราะว่าเราสู้จริง ๆ ค่ะ
เออแล้วเตียงมันอะไร
ตัวเลขตัวเลขอะตัวเลขมันแบบอลังการขึ้นเรื่อยๆเลยอะแต่ตอนนี้น่าจะหลักเท่าไหร่แล้ว
อย่างที่บอกค่อยๆเติมค่อยๆเติม
อืม
<laughs> นั่นโอ้
ถึงร้อยหรือยัง
น่าจะเกินแล้ว
เกินเกินเกินใช่ค่ะ
เกินร้อยแล้วด้วย
เกินไปกี่ร้อยแล้ว
อืม
ไม่กล้านับเลยค่อยๆทำงานแล้วก็เติมไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
เป็นเหมือนแบบเราทำแล้วก็เอาไปใช้ในงานเราด้วย เราก็ทำบ้านเป็นเหมือนที่ถ่ายทำได้แล้วก็เป็นสตูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ถึงสามร้อยล้านหรือยังเพราะดูจากตาเนื้อ
ไม่ไม่ถึง
ตาเนื้อ
ตาเนื้อ
<laughs> ไม่ถึงค่ะ
ดูจากตาเนื้อแต่
มันเป็นหนักตรงไหนแต่
จริงๆก็ detail ค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
ทุกจุดในบ้านเราแบบเอาไว้ถ่ายงานได้จริงๆอย่างที่แต่บอกว่าทำไมต้องทำบ้านสวยทุกจุด
อ่าอ่า
เพราะว่ายังไงฉันต้องได้คืน <laughs> ลงทุนไปแล้วแบบผมหัวนักธุรกิจแบบก็จะเป็นแบบว่าลงทุนปุ๊บต้องได้คืนต้องได้ใช้
<laughs> เหรอ เออเออ เออ
ทุกมุมสวยอ่ะแค่ถ่ายรีวิวตรงนี้ถ่ายตรงนั้นแล้วก็มันได้ใช้จริงๆทำไม่หยุดเลยค่ะ
แสดงว่าทำไม่หยุดเลยสิครับคุณแต่
เดี๋ยวรี renovate ห้องแต่งตัวใหม่อีกแล้ว
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเห็นอะไรมาก็เป็น inspire อย่างที่บอกเราเราก็เลยแบบว่าทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ช่างได้อยู่เยอะกว่าเจ้าของ
<laughs> ใช่ไหม
ตอนนี้เจ้าของบ้านตัวจริงก็คือเป็น
เป็นช่าง
เป็นพี่ช่าง
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ว่าเตียงอ่ะคลิปล่าสุดตรีเตียง
ค่ะ
เป็นล้าน
นอนของเราก็คือแบบโอ้โห
แค่เตียงอย่างเดียว
โอ้เออเป็นเป็นคอนเทนต์ที่เราไปเห็นของอ่าต่างชาติมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีเหมือนกันเราขอเล่นบ้าง
เออเออ
แค่นั้นเองจริงๆไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแบบอยากอยากทำ
แต่ละชิ้นเราสั่งทำพิเศษไหมพี่แต่
แต่มัน
ถ้าถ้าอะไรที่แปลกๆประหลาดก็คือสั่ง
อ๋อ
<laughs> อย่างเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีความสุขไหมพอเวลาได้ใช้ได้ได้ทำได้เห็นมันอยู่ในบ้านของเรา
มันเป็นของเราเออ
มีความสุขแน่นอนค่ะแต่ว่ากว่าจะมีความสุขเนี่ยก็ทุกข์มาเยอะค่ะ
อืม ก็ถูกมาก่อนนะ
<laughs> เพราะถ้าคนติดตามแต่จะรู้ว่าแต่แบบสู้มากเลยสู้แบบต่อยมวยครั้งแรกสามร้อยบาทร้องเพลงค่าตัวห้าร้อยบาทเงี้ยเก็บมาเรื่อยๆเก็บประสบการณ์แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเราหว่านมาหลายหลายปีจนกว่าเราจะมีวันนี้อยากให้ทุกคนแบบมองถึงความตั้งใจและความสู้ของกระแตมากกว่า
อืม จาก
บ้าน
จากสามร้อยบาทสู่บ้านสามร้อย
สามร้อยล้าน
ล้าน
โอ้สาธุ
เออ
ใช่ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเราตั้งใจ
คือ คือของในบ้านแต่มันแพงทุกอย่างเลยชิ้นไหนที่มันแบบน่าตกใจอะรู้ราคาแล้วแบบตกใจเลยอะ
อู้ <laughs> อู้เอ่ออะไรดีนะ
นับไม่ดู
เราไม่ถูกเพราะแพงทุกอย่าง
ใช่ ทุกสุสวยทุกมุมสวยทุกมุมใช่ค่ะ
เออ
จริงๆเราเราเราไม่มี limit ใช่ไหมว่าเติมไปเรื่อยๆมันอาจจะจากสามร้อยล้านเป็นสี่ร้อยเป็นห้าร้อย
น่าจะหยุดเติมนะคะมันเต็มบ้านแล้วตอนนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> จริงๆเวลาแต่ลงคอนเทนต์บ้านก็เน้นเรื่องแบบว่าเออเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกไวรัลเนาะเรามีมุมสวยๆเราก็อยากโชว์อะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครเอาไปทำเป็น inspire แบบว่าคนที่กำลังจะมีการแต่งบ้านหรือ renovate บ้านก็สามารถเอามุมบ้านเราไปเป็น ref ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคอนเทนต์ของเราอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เข้าใจบางคนก็คือเอ้ยเราโชว์หรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ย
อวดรวยหรือเปล่า
ก็จริงๆถ้ามองว่าอวดก็อวดอย่างที่บอก <laughs> มันคือการอวดแหละแต่ว่าถ้ามองว่าอวดรวยก็ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งก็ถูกต้องแต่ว่าจริงๆอ่ะลึกๆยิ่งกว่านั้นแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันรวยไม่ใช่เลย
ออนถาม
แต่อยากให้เห็นถึงความตั้งใจว่าเด็กบ้านนอกตัวเล็กๆที่แบบว่าสู้ด้วยตัวเองมาแบบตลอดสามสิบปีเพราะแต่ร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยเอาประสบการณ์ทุกอย่างมาสร้างตัวเองแล้วมีวันนี้ได้ก็อยากให้ทุกคนมองถึงอ่าความตั้งใจอย่างที่บอกอะค่ะเป็น
ไม่เนาะ ไม่นอยเนาะ
หืม
เวลามีคนมีคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
ไม่นอยเนาะเวลาแบบมีคนแซะว่าอวดรวย
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
โดนโดนมาบ่อยจนชินค่ะชินในที่นี้คือเข้าใจกับธรรมชาติเป็นธรรมดาที่จะมีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบเป็นปกติถ้า
อืม
ถ้า
มีคำถามเรื่องไทยรัฐมีคำถามเรื่องไทยรัฐ
อ่าเขาได้รู้จักเราลึกๆจริงๆเขาจะไม่จะไม่รู้สึกอ่า
มีคำถามเรื่องไทยรัฐมีไทยรัฐขอคำถาม
เขาเรียกอะไรอะเกลียดหรือว่าไม่ชอบเราเขาจะต้อง รู้สึกภูมิใจกับเราบ้างล่ะว่าแบบเราสู้มาขนาดนี้แบบ
อืม
อยากให้เป็นกำลังใจให้กันมากกว่ามาว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เอาขอข่าวดูอีกเรื่องหนึ่งพอดีช่วงเนี้ยวงการบันเทิงก็จะมีเรื่องข่าวคราวยืมตรงยืมตังค์ไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยเราอะ
ใช่ ค่ะ
ชีวิตเรารักชูขนาดเนี้ยมีคนมายืมอ่ามีเจอเจอบ้างไหมมายืมตังค์ปัญหา
เจอเจอบ้างไหมเคยเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยหยิบยืมเงิน
ดูหน้ากระต่าย
ยิ้ม ยิ้มกริ่มขนาด
กระต่ายหัวเราะแรง
หน้า
นี้
เกิน
กระต่าย
ไม่เลยจะบอกว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งมีคนยืมมาเลยค่ะ
เอา
สดๆร้อนๆหรอ
มีทุกวันค่ะ
เออ
มีทุกวันทั้งทั้งคนที่ไม่เคยรู้จักแล้วก็รู้จักแล้วเป็นปกติค่ะทุกคนเดือดร้อนมาเขาเห็นว่าเราอาจจะพอพึ่งพาได้หรือหรืออะไรหนู
แล้วรับ
เราจัดการยังไงคะ
ก็
รับมือยังไง เราให้ไหม
โดนเยอะอยู่
เออรับมือยังไงเราให้ไหม
กับ รับมือยังไง
โอ้แรกๆให้เยอะเลยค่ะเปิดมูลนิธิได้เลย
อืม อืม
เออ
แต่หลังๆมา
ตอนนี้ล่ะ
ทำบุญดีกว่า <laughs> เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้คืน
อา
อ่า
ส่วนใหญ่เขามาขอด้วยเหตุผลอะไรขอยืมด้วยเหตุผลอะไรคะ เดือดร้อน
ยืมเงินเนี่ยค่ะยืมเงินเดือดร้อนแบบ
บ้านไม่มีอ่า
ด้านจะโดนยึดรถจะโดนอะไร
เออ
เราก็ขี้สงสารเพราะว่าอารู้จักกันช่วยกันแล้วก็ขนาดมีสัญญาแล้วยังไม่ได้เงินเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ตัวเลขสูงสุดที่เคยโดนเท่าไหร่พี่แจ
ยืมแล้วไม่คืนนะ
พูดได้
พูด
คะแต่
เหรอ
ได้เหรอ
กระต่ายกระต่ายชูนิ้วหน่อย
โอ้ my god
ชูชูนิ้ว
พูดได้แต่เราไม่เอ่ยชื่อ
หลักหลักล้านแล้วกันค่ะ
เอา แล้วแล้วแล้วพอเจอ
ที่เขายืมแล้วเราไม่ได้คืนนะ
หลักล้านนี่มีสัญญาไหมคะ
เออ
มี
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้หรือยังไงหรือไม่ทำ
เราเป็นคนไม่ทำมากกว่าแต่จะมองว่าคือส่วนมากคนที่แต่ให้จริงๆคือผู้มีพระคุณด้วยค่ะ
เออ ค่ะ
แต่จะมองว่าเขาเคยช่วยเหลือเราไม่เป็นไรเมื่อเขาพร้อมเดี๋ยวเขาจะคืนเองแหละนี่
อืม อ่า
อืม
โอ้โหใจดี
เออ
ทั้งๆที่รู้ว่า
เจ็บ
ไม่ได้คืน
เออ
แล้วพอเราเจอสถานการณ์อย่างนี้บ่อยๆอะค่ะ แล้วเราเราไม่ได้อยากให้อย่างเงี้ยเรามีวิธีการปฏิเสธยังไงอะคะพี่แต่
ที่พูดถึงนี้มาก่อนนะคะแต่ตอนนี้ไม่ให้สักคนเลยค่ะ
อ่าตัดจบดิตัดจบด้วยกันคือไม่ให้เลยตอนนี้
<laughs> ไม่อยากผิดใจอ่ะ ไม่ไม่
อืม
แบบเพื่อนกันแล้วมันเสียกันเพราะทุกคนก็รู้ว่าพอยืมปุ๊บมันจะกลายเป็นไม่ไม่อยากเจอหน้ากันแล้วก็เกรงใจกัน
ค่ะ เออ อืม
มีวิธีปฏิเสธยังไงไหมคะแบบ
เออ
โอ้
เอ่ยปากออกไปเลยอย่างเงี้ย
อ่าตอนนี้เงินมันอยู่ในรูปแบบบริษัทเอาออกยากมากเลยต้องมีขั้นตอนนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ไม่ไม่สะดวกค่ะ
เออ อา
เขารู้แกวเราแล้วเนี่ย
insert เลยลูก insert มองตรงนะ
ได้ค่ะ
เขาถาม
ได้ค่ะ
คนจัดการแล้วมึง
ได้ค่ะ
พี่
พี่กระแตกล้องนู้นต่อนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
คนฟังเหรอ ถ้าอาโปรีบทำไมเอาโปมาก่อน
พี่ตาค่ะพี่พี่ตากล้องนี้หน่อยค่ะ
เออถ้าอาโปรีบอ่ะ ไม่
ขอบคุณค่ะ
แต่ฝั่งนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวมัน